สถาบันคนกลางทางการตลาด เป็นหัวใจสำคัญในการนำสินค้าจากผู้ผลิตสู่ผู้บริโภคได้อย่างราบรื่น เพื่อให้สินค้าและบริการเข้าถึงลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ และตอบสนองความต้องการของตลาด
สถาบันคนกลางทางการตลาด คือบุคคล กลุ่มบุคคล หรือองค์กรที่เข้ามามีบทบาทในการเชื่อมโยงระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภค โดยไม่ได้ทำหน้าที่ผลิตสินค้าเอง หรือซื้อไปใช้โดยตรง แต่ทำหน้าที่ช่วยให้สินค้าและบริการ สามารถเคลื่อนที่จากต้นทาง คือผู้ผลิต ไปยังปลายทาง คือผู้บริโภค ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สะดวก รวดเร็ว และลดภาระของผู้ผลิตในด้านต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการกระจายสินค้า อธิบายองค์ประกอบในความหมาย บุคคล กลุ่มบุคคล หรือองค์กร อาจเป็นผู้ประกอบการรายย่อย เช่น พ่อค้าแม่ค้ารายย่อย กลุ่มคน เช่น สหกรณ์การเกษตร กลุ่มวิสาหกิจชุมชน องค์กรหรือบริษัท เช่น บริษัทขนส่ง บริษัทค้าส่ง ค้าปลีก ห้างสรรพสินค้า หรือแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซ ไม่ได้เป็นผู้ผลิตหรือผู้บริโภคโดยตรง คนกลางไม่สร้างสินค้านั้นขึ้นมาเอง ไม่ใช่ผู้ผลิต และไม่ได้ใช้สินค้านั้นเพื่อการบริโภคโดยตรง ไม่ใช่ผู้บริโภค แต่มีหน้าที่ในการส่งผ่านสินค้าจากผู้ผลิตไปยังผู้บริโภค มีบทบาทในการอำนวยความสะดวกด้านการกระจายสินค้าและบริการ สถาบันคนกลางทำให้กระบวนการจัดจำหน่ายสินค้าเป็นไปอย่างราบรื่น ซึ่งประกอบด้วยหน้าที่สำคัญดังนี้ การจัดเก็บสินค้า หรือ storage มีคลังสินค้าหรือศูนย์กระจายสินค้าสำหรับพักสินค้าก่อนถึงมือผู้บริโภค การขนส่งสินค้า หรือ transportation ใช้ยานพาหนะต่างๆ เช่น รถบรรทุก รถตู้ รถจักรยานยนต์ หรือบริการขนส่งด่วน ในการนำสินค้าจากผู้ผลิตไปยังผู้บริโภค การขาย หรือ selling นำเสนอและจำหน่ายสินค้าให้กับผู้บริโภคโดยตรง ในกรณีผู้ค้าปลีก หรือขายให้กับตัวกลางรายอื่น ในกรณีผู้ค้าส่ง การส่งเสริมการตลาด หรือ Marketing Promotion ดำเนินกิจกรรมส่งเสริมการขาย เช่น จัดโปรโมชั่น จัดแสดงสินค้า หรือใช้โฆษณา เพื่อกระตุ้นการตัดสินใจของผู้ซื้อ การให้สินเชื่อ หรือ financing บางสถาบันคนกลาง เช่น ธนาคาร บริษัทเช่าซื้อ หรือผู้ค้าส่ง อาจให้เครดิต หรือผ่อนชำระแก่ผู้ค้าปลีก หรือลูกค้า ทำให้สามารถซื้อสินค้าได้ก่อน โดยยังไม่ต้องชำระเต็มจำนวน บทบาทเชิงกลยุทธ์ของสถาบันคนกลาง ลดภาระของผู้ผลิตในการเข้าถึงตลาดปลายทาง ช่วยผู้บริโภคเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น สร้างเครือข่ายกระจายสินค้าอย่างมีประสิทธิภาพ มีบทบาทในการเก็บรวบรวมข้อมูลตลาดกลับไปยังผู้ผลิต สรุป สถาบันคนกลางจึงเป็นกลไกสำคัญที่ทำให้ระบบตลาดมีความสมบูรณ์ ทั้งในด้านเวลา สถานที่ และการบริการ หากขาดคนกลาง ผู้ผลิตอาจต้องแบกรับภาระในการจัดจำหน่ายทั้งหมด ซึ่งอาจทำให้ต้นทุนสูง และเข้าถึงลูกค้าได้น้อยลง ในทางกลับกัน หากมีคนกลางที่มีประสิทธิภาพ ระบบการจัดจำหน่ายก็จะคล่องตัว และเกิดประโยชน์กับทั้งสองฝ่าย
ประเภทของสถาบันคนกลางทางการตลาด หนึ่ง พ่อค้าคนกลาง Merchant Middleman คือคนกลางที่ซื้อสินค้าไปเป็นเจ้าของโดยสมบูรณ์ แล้วจึงนำไปจำหน่ายต่อ เพื่อหวังผลกำไร พวกเขาจะรับความเสี่ยงต่างๆ จากการถือครองสินค้า เช่น ความเสียหายจากการเก็บรักษา การขายไม่ออก หรือการเปลี่ยนแปลงราคาตลาด แบ่งเป็นสองประเภทหลัก หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้ค้าส่ง Wholesaler ทำหน้าที่ซื้อสินค้าในปริมาณมากจากผู้ผลิต แล้วจำหน่ายต่อให้กับผู้ค้าปลีก หรือบางกรณีกับผู้ใช้งานทางธุรกิจ มักไม่มีการขายให้กับผู้บริโภคโดยตรง ตัวอย่าง บริษัทนำเข้าส่งออกสินค้าเกษตร ตัวแทนจำหน่ายชิ้นส่วนรถยนต์ บทบาท ช่วยลดภาระ ผู้ผลิตในการกระจายสินค้าไปยังหลายร้านค้าปลีก ประหยัดต้นทุนจากการขายเป็นล็อตใหญ่ หนึ่งจุดสอง ผู้ค้าปลีก Retailer จำหน่ายสินค้าโดยตรงกับผู้บริโภค End User เป็นจุดที่สินค้าไปถึงผู้บริโภคปลายทาง ตัวอย่าง ร้านสะดวกซื้อ เซเว่นอีเลฟเว่น Lotus Go Fresh ห้างสรรพสินค้า ร้านโชห่วย ร้านค้าออนไลน์ บทบาท เป็นช่องทางสุดท้ายก่อนถึงมือผู้บริโภค ทำหน้าที่เสนอขายสินค้า ให้ข้อมูลและบริการลูกค้า สอง ตัวแทนและนายหน้า Agents and Broker คนกลางประเภทนี้ไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้า ทำหน้าที่เป็นผู้เชื่อมโยง หรือผู้อำนวยความสะดวกระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย โดยการเจรจา เงื่อนไข และนำเสนอสินค้า
ได้รับค่าตอบแทนเป็นค่านายหน้า หรือค่าคอมมิชชั่นเมื่อเกิดการซื้อขายจริง ตัวอย่าง นายหน้าขายอสังหาริมทรัพย์ ตัวแทนขายประกันชีวิต นายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์ บทบาท ช่วยลดต้นทุนในการหาลูกค้า เพิ่มโอกาสในการขาย มีความชำนาญเฉพาะด้าน สาม บริษัทผู้ให้บริการด้านการตลาด Marketing Service Agency เป็นองค์กรที่ให้บริการสนับสนุนด้านการตลาด แก่ผู้ผลิตหรือผู้ขาย ไม่ได้จำหน่ายสินค้าโดยตรง แต่ช่วยให้การตลาดมีประสิทธิภาพ เช่นดึงดูดลูกค้า ส่งเสริมการขาย วางแผนกลยุทธ์ ตัวอย่าง บริษัทโฆษณา เช่น Ogilvy บี บี ดี โอ บริษัทจัดกิจกรรมส่งเสริมการขาย บริษัทวิจัยตลาด เช่น Nielsen บริษัทส่งพัสดุ เช่น Kerry Flash Express บทบาท สร้างแบรนด์ สื่อสารกับผู้บริโภค วิเคราะห์พฤติกรรมผู้ซื้อ ช่วยให้ธุรกิจเติบโต สี่ ตัวกลางด้านการเงิน Financial Intermediary เป็นสถาบันหรือองค์กรที่ให้บริการทางการเงินเพื่อสนับสนุนการดำเนินธุรกิจ หรืออำนวยความสะดวกในการซื้อขาย เช่นให้สินเชื่อ รับชำระเงิน หรือประกันความเสี่ยง ตัวอย่างเช่น ธนาคารพาณิชย์ บริษัทบัตรเครดิต เช่น Visa Mastercard บริษัทเช่าซื้อหรือ Leasing เช่น กรุงศรีออโต้ลีส สถาบันประกันภัย บทบาท อำนวยความสะดวกด้านการเงินให้ผู้บริโภคและผู้ค้า สามารถซื้อขายสินค้าได้ กระตุ้นยอดขายผ่านสินเชื่อ หรือการผ่อนชำระ ลดความเสี่ยงทางการเงิน เช่น ประกันภัยขนส่งสินค้า
บทบาทและความสำคัญของสถาบันคนกลางทางการตลาด หนึ่ง ช่วยลดต้นทุนในการกระจายสินค้า ผู้ผลิตที่ต้องส่งสินค้าไปยังลูกค้าจำนวนมากในหลายพื้นที่ อาจต้องลงทุนสูงในการจัดตั้งเครือข่ายขนส่ง คลังสินค้าหรือร้านค้าปลีกเอง สถาบันคนกลาง โดยเฉพาะผู้ค้าส่งและผู้ค้าปลีก จะเข้ามารับภาระเหล่านี้แทนผู้ผลิต ทำให้ผู้ผลิตสามารถขายสินค้าล็อตใหญ่ให้คนกลาง แทนการขายปลีกแบบกระจายหลายจุด ส่งผลให้ผู้ผลิตประหยัดทั้งค่าใช้จ่ายด้านโลจิสติกส์ บุคลากรและโครงสร้างพื้นฐาน นอกจากนี้ผู้ค้าส่งและค้าปลีกอาจมีระบบที่มีประสิทธิภาพกว่า เช่นรถขนส่งเฉพาะทาง คลังสินค้าขนาดใหญ่ ทำให้การกระจายสินค้ามีต้นทุนเฉลี่ยต่ำกว่าผู้ผลิตที่ทำเอง สอง เพิ่มประสิทธิภาพด้านเวลาและสถานที่ในการส่งมอบสินค้า
คนกลางช่วยให้สินค้าไปถึงผู้บริโภคในเวลาที่ต้องการ และในสถานที่ที่เข้าถึงได้ง่าย เช่นร้านสะดวกซื้อเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใกล้ที่อยู่อาศัย หรือแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ส่งสินค้าภายในวัน ผู้ค้าปลีกมีหน้าร้านกระจายอยู่ในหลายพื้นที่ ช่วยให้ลูกค้าเข้าถึงสินค้าได้ทันที โดยไม่ต้องรอจากโรงงาน สำหรับสินค้าเน่าเสียง่าย เช่นอาหารสด คนกลางจะมีระบบห้องเย็น การขนส่งควบคุมอุณหภูมิ ทำให้รักษาคุณภาพสินค้าได้ดีกว่า สาม. ขยายตลาดให้ผู้ผลิต คนกลางมีฐานลูกค้าและเครือข่ายการจัดจำหน่ายของตนเองที่กว้างขวาง ทำให้สามารถนำสินค้าเข้าสู่ตลาดใหม่ได้ง่ายและรวดเร็ว ผู้ผลิตบางรายอาจไม่มีศักยภาพเข้าถึงตลาดในต่างจังหวัดหรือทั่วประเทศได้ด้วยตนเอง คนกลางเช่นตัวแทนจำหน่ายระดับภูมิภาค จะเป็นสะพานที่ช่วยกระจายสินค้าเหล่านั้น ในบางกรณีคนกลางยังสามารถช่วยส่งสินค้าออกไปต่างประเทศ เช่น ผู้นำเข้าส่งออก ตัวแทนหรือนายหน้ายังสามารถเชื่อมโยงผู้ผลิตกับผู้บริโภคกลุ่มเฉพาะ เช่น ลูกค้าระดับพรีเมียม ลูกค้าต่างประเทศ หรือตลาดเฉพาะทาง สี่. ช่วยเก็บข้อมูลตลาดและส่งเสริมการขาย สถาบันคนกลางที่อยู่ใกล้กับลูกค้า มักรับรู้ความต้องการ รสนิยม ข้อร้องเรียนหรือแนวโน้มพฤติกรรมของลูกค้าได้รวดเร็ว คนกลางสามารถส่งข้อมูลเหล่านี้กลับไปยังผู้ผลิต เพื่อปรับปรุงสินค้าและกลยุทธ์การตลาด นอกจากนี้ยังดำเนินกิจกรรมส่งเสริมการขายในพื้นที่ เช่นจัดโปรโมชั่น ลดราคา แจกของแถม หรือสร้างประสบการณ์การซื้อให้ลูกค้า บริษัทโฆษณา บริษัทวิจัยตลาด และผู้จัดจำหน่ายออนไลน์บางราย ยังใช้ Big Data และ เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าเพื่อวางแผนการตลาดได้แม่นยำยิ่งขึ้น ห้า. สร้างความสะดวกให้ผู้บริโภค ผู้บริโภคไม่จำเป็นต้องเดินทางไปยังโรงงานหรือสำนักงานใหญ่ของผู้ผลิตเพื่อซื้อสินค้า คนกลางนำสินค้ามาบริการใกล้บ้านใกล้ที่ทำงาน หรือผ่านช่องทางออนไลน์ ยังมีบทบาทด้านการให้ข้อมูล การบริการหลังการขาย การรับประกันสินค้า และการให้คำแนะนำ เช่น พนักงานขายในร้านเครื่องใช้ไฟฟ้า ช่วยให้ผู้บริโภคเลือกสินค้าที่เหมาะสม บริษัทขนส่งสามารถจัดส่งถึงหน้าบ้าน ชำระเงินปลายทาง สร้างประสบการณ์การซื้อที่สะดวกและมั่นใจ
ปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกใช้สถาบันคนกลางทางการตลาด หนึ่ง ลักษณะของสินค้า สินค้าประเภทต่างๆ ต้องการแนวทางการจัดจำหน่ายที่ต่างกัน ซึ่งส่งผลต่อความจำเป็นในการใช้คนกลาง สินค้าเน่าเสียง่าย เช่น ผัก ผลไม้ อาหารทะเล หรืออาหารแปรรูปบางประเภท จำเป็นต้องใช้คนกลางที่มีระบบขนส่งเย็น หรือว่า Cold Chain Logistics และคลังสินค้าที่ควบคุมอุณหภูมิได้ หากผู้ผลิตไม่มีระบบเหล่านี้ การใช้คนกลางที่มีความชำนาญเฉพาะด้าน จะช่วยให้สินค้าถึงมือผู้บริโภคได้รวดเร็ว และมีคุณภาพ สินค้าที่ต้องการบริการหลังการขาย เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องมือแพทย์ รถยนต์ เป็นต้น จำเป็นต้องมีศูนย์บริการ การติดตั้ง หรือการซ่อมบำรุง ผู้ผลิตจึงมักเลือกใช้ตัวแทนจำหน่าย หรือผู้ขายปลีกที่สามารถให้บริการหลังการขายได้ครบวงจร สินค้าหรูหราหรือเฉพาะทาง อาจจะต้องใช้คนกลางที่มีความชำนาญในการสื่อสารคุณค่า และสร้างประสบการณ์การซื้อ เช่น นายหน้าขายอสังหาริมทรัพย์หรู หรือตัวแทนขายเครื่องประดับแบรนด์เนม สอง ลักษณะของตลาดเป้าหมาย การวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายมีผลโดยตรงต่อวิธีการกระจายสินค้า และการเลือกใช้คนกลาง ตลาดขนาดใหญ่หรือกระจายตัวหลายพื้นที่ จำเป็นต้องใช้คนกลางในการจัดส่งและขาย เพราะยากที่ผู้ผลิตจะเข้าถึงลูกค้าแต่ละรายได้โดยตรง เช่น ตลาดสินค้าบริโภคในต่างจังหวัด หรือร้านค้าท้องถิ่น ตลาดเฉพาะเจาะจงหรือที่เรียกว่า niche market เช่น กลุ่มผู้บริโภคสินค้ารักโลก สินค้าออร์แกนิก ผู้ผลิตอาจเลือกตัวแทนที่เข้าใจพฤติกรรมเฉพาะของกลุ่มนี้ คนกลางจึงไม่ได้มีแค่บทบาทด้านขนส่ง แต่เป็นผู้เข้าใจตลาดที่ช่วยวางกลยุทธ์ได้ด้วย ตลาดที่ต้องการบริการเฉพาะด้าน เช่น ลูกค้าองค์กรหรือ บี ทู บี โรงพยาบาล หรือหน่วยงานราชการ อาจต้องใช้คนกลางที่สามารถให้เงื่อนไขทางธุรกิจที่เหมาะสม เช่น การเครดิต หรือการประมูลเป็นต้น สาม ความสามารถทางการเงินของผู้ผลิต ผู้ผลิตขนาดเล็กหรือทุนจำกัด อาจไม่มีทุนเพียงพอในการเปิดหน้าร้าน สร้างระบบขนส่ง หรือจ้างพนักงานขาย จึงจำเป็นต้องใช้คนกลางเพื่อแบ่งเบาภาระและลดความเสี่ยงทางการเงิน ผู้ผลิตรายใหญ่ที่มีทุนมาก อาจเลือกไม่ใช้คนกลาง โดยสร้างช่องทางการจัดจำหน่ายของตนเอง เช่น ร้านค้าแบรนด์ตัวเองหรือ Flagship Store หรือระบบ e-commerce โดยตรงกับลูกค้า การมีทุนจำกัดยังอาจทำให้ผู้ผลิตไม่สามารถแบกรับเรื่องสินค้าคงคลังได้ จึงใช้ผู้ค้าส่งเพื่อแบ่งภาระด้านสต็อกสินค้า สี่ ช่องทางการจัดจำหน่ายของคู่แข่ง หากคู่แข่งใช้คนกลางประเภทใดและได้ผลดี ผู้ผลิตอาจเลือกใช้ช่องทางเดียวกันเพื่อให้แข่งขันได้ เช่น ถ้าคู่แข่งวางขายสินค้าใน เซเว่น อีเลฟเว่น ผู้ผลิตอาจต้องการนำสินค้าเข้าช่องทางเดียวกันเพื่อไม่เสียโอกาส ในทางกลับกัน ถ้าคู่แข่งใช้ช่องทางออฟไลน์มาก ผู้ผลิตอาจมองหาช่องทางออนไลน์หรือใช้แพลตฟอร์มที่แตกต่าง เพื่อสร้างความได้เปรียบ
การวิเคราะห์คู่แข่งยังช่วยประเมินคุณภาพของคนกลางในตลาด เช่น คนกลางรายใดมีเครือข่ายครอบคลุม มีชื่อเสียงดี หรือสามารถทำการตลาดได้มีประสิทธิภาพ ห้า ระยะทางระหว่างผู้ผลิตกับลูกค้า หากผู้ผลิตอยู่ไกลจากตลาดเป้าหมาย เช่น โรงงานผลิตอยู่ภาคเหนือ แต่ตลาดหลักอยู่ในกรุงเทพหรือภาคใต้ การใช้คนกลางในพื้นที่นั้นๆ จะช่วยลดต้นทุนโลจิสติกส์ และทำให้เข้าถึงลูกค้าได้รวดเร็ว สำหรับธุรกิจที่ต้องการขยายต่างประเทศหรือ Export การใช้คนกลางในประเทศปลายทาง เช่น ผู้นำเข้า ผู้จัดจำหน่ายในท้องถิ่น หรือตัวแทนขายในต่างประเทศ จะช่วยลดความเสี่ยงและภาระในการดำเนินธุรกิจข้ามแดน ระยะทางยังมีผลต่อความรวดเร็วในการบริการ เช่น ถ้าต้องจัดส่งภายในหนึ่งวัน คนกลางในพื้นที่จะทำได้ดีกว่าการส่งตรงจากโรงงาน
แนวโน้มของสถาบันคนกลางในปัจจุบัน ในยุคที่มีเทคโนโลยีและการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมผู้บริโภคอย่างรวดเร็ว มีหลายประเด็นที่น่าสนใจดังนี้ หนึ่ง การใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ เช่น Lazada Shopee เป็นคนกลางรูปแบบใหม่ ในอดีตคนกลางทางการตลาดส่วนใหญ่ เป็นผู้ค้าส่ง ผู้ค้าปลีก หรือร้านค้าทางกายภาพ แต่ในปัจจุบัน แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซ เช่น Lazada Shopee เจ ดี Central TikTok Shop ได้กลายเป็นคนกลางที่สำคัญในระบบการจัดจำหน่าย เพราะเชื่อมโยงผู้ขายกับผู้ซื้อโดยตรง ผู้ผลิตหรือร้านค้าสามารถเปิดร้านออนไลน์ได้เองโดยไม่ต้องมีหน้าร้าน ลดต้นทุนทางกายภาพ เช่นค่าเช่าร้าน พนักงานหรือคลังสินค้า จัดการระบบชำระเงินและขนส่งให้ เช่น การใช้ระบบเก็บเงินปลายทาง ซี โอ ดี ระบบชำระเงินผ่านแอป บริการจัดส่งภายในวันเดียว บทบาทของแพลตฟอร์มเหล่านี้ในฐานะคนกลาง ทำหน้าที่เป็นตลาดกลาง หรือ Marketplace ให้ผู้ซื้อและผู้ขายพบกัน จัดการเรื่องระบบชำระเงิน การเก็บเงิน การคืนสินค้าและการขนส่ง ช่วยโปรโมทร้านค้าและสินค้าผ่านการทำโฆษณาในระบบ เช่น Shopee Ads ให้บริการเสริม เช่น จัดการสต็อก การวิเคราะห์ยอดขายเป็นต้น แนวโน้ม แพลตฟอร์มเหล่านี้จะยิ่งมีบทบาทมากขึ้น โดยเฉพาะกับธุรกิจ เอส เอ็ม อี หรือรายย่อย ที่ไม่มีทุนสำหรับสร้างระบบจำหน่ายเอง สอง การรวมตัวของ Supply Chain Supply Chain Integration คือการเชื่อมโยงกระบวนการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการผลิต การจัดเก็บ การขนส่ง และการกระจายสินค้าให้เป็นระบบเดียวกัน ซึ่งแนวโน้มนี้มีผลต่อสถาบันคนกลางดังนี้
คนกลางไม่ได้ทำงานแยกเดี่ยวอีกต่อไป แต่จะรวมตัวกับผู้ผลิตและผู้ขนส่งในระบบเดียวกัน เพื่อให้การบริหารจัดการต้นทุนและเวลามีประสิทธิภาพ เช่น บริษัทขนส่งอย่างเคอรี่หรือ เอส ซี จี Express มีระบบเชื่อมต่อกับคลังสินค้าและแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซโดยตรง ธุรกิจค้าปลีกขนาดใหญ่ เช่น Tesco Lotus หรือ Makro มีระบบเชื่อมโยงระหว่างฝ่ายจัดซื้อ คลังสินค้าและร้านค้าทั่วประเทศผ่านระบบอัตโนมัติ ผลลัพธ์ ลดต้นทุนจากความซ้ำซ้อน เช่นการขนส่งหลายรอบหรือการจัดเก็บหลายจุด เพิ่มความรวดเร็วในการตอบสนองต่อคำสั่งซื้อ ลดความผิดพลาดในการจัดส่งและสต็อก แนวโน้ม คนกลางจะต้องเป็นพันธมิตรในระบบซัพพลายเชนมากกว่าแค่คนซื้อคนขาย สาม การใช้เทคโนโลยี เอ ไอ และ Big Data เพื่อวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภค และช่วยวางแผนการตลาด ในยุคที่ข้อมูลมีค่ายิ่งกว่าน้ำมัน คนกลางทางการตลาด โดยเฉพาะแพลตฟอร์ม และบริษัทด้านการตลาด เริ่มหันมาใช้เทคโนโลยีดังนี้ เอ ไอ ใช้ในการแนะนำสินค้าให้กับลูกค้าแต่ละคนแบบเฉพาะบุคคล เช่น คุณอาจสนใจสินค้าเหล่านี้ พยากรณ์แนวโน้มการซื้อในช่วงเวลาต่างๆ forecasting จัดการแชทตอบลูกค้าอัตโนมัติ แชทบอท ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Big Data วิเคราะห์พฤติกรรมของผู้ซื้อ เช่นเวลาที่เข้าชมสินค้า ประเภทสินค้าที่ค้นหา หรือสินค้าที่ใส่ตะกร้าแต่ยังไม่สั่ง ข้อมูลเหล่านี้ถูกใช้ในการออกแบบโปรโมชั่น การจัดสินค้าคงคลัง และการกำหนดราคาที่เหมาะสม บทบาทใหม่ของคนกลาง ไม่ได้ทำหน้าที่แค่ส่งของหรือขายของ แต่กลายเป็นนักวิเคราะห์ข้อมูลที่ช่วยผู้ผลิตตัดสินใจได้ดีขึ้น คนกลางที่มีข้อมูลลูกค้าจะสามารถเสนอ Insight ที่มีคุณค่าให้กับผู้ผลิต เช่น ลูกค้าอายุ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ปี สนใจสินค้าราคาไม่เกิน ห้าร้อย บาท แนวโน้ม คนกลางที่สามารถใช้เทคโนโลยีได้ จะมีบทบาทสำคัญในอนาคต ธุรกิจที่ไม่ปรับตัวอาจถูกแทนที่ด้วยแพลตฟอร์ม หรือระบบอัตโนมัติ
ตัวอย่างสถาบันคนกลางในชีวิตประจำวัน หนึ่ง ร้านสะดวกซื้อผู้ค้าปลีก Retailer ตัวอย่าง เซเว่น อีเลฟเว่น Family Mart Lotus Go Fresh Mini Big C เป็นต้น บทบาทในฐานะสถาบันคนกลาง ร้านสะดวกซื้อเป็นผู้ค้าปลีก ซึ่งทำหน้าที่จำหน่ายสินค้าให้กับผู้บริโภคโดยตรง พวกเขาไม่ได้ผลิตสินค้าเอง แต่รับสินค้ามาจากผู้ค้าส่งหรือตัวแทนจำหน่าย แล้วนำมาวางขาย มีหน้าที่จัดวางสินค้าอย่างเป็นระบบ ให้บริการลูกค้า เก็บข้อมูลการขาย และตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคในระดับพื้นที่ ตัวอย่างสินค้า เครื่องดื่ม อาหารสำเร็จรูป ของใช้ในบ้าน ขนม ของใช้ส่วนตัว เป็นต้น คุณลักษณะเฉพาะ เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีสาขากระจายทั่วประเทศ ใช้เทคโนโลยี พี โอ เอส ในการจัดการข้อมูลการขาย ความสำคัญในชีวิตประจำวัน ช่วยให้ผู้บริโภคเข้าถึงสินค้าจำเป็นได้สะดวก ใกล้บ้านและตลอดเวลา เป็นช่องทางหลักในการกระจายสินค้าอุปโภคบริโภคของผู้ผลิตสู่ผู้บริโภค สอง บริษัท Kerry Express ตัวกลางด้านการจัดส่ง Logistic Intermediary บทบาทในฐานะสถาบันคนกลาง บริษัท Kerry Express ทำหน้าที่เป็นตัวกลางด้านการจัดส่งสินค้า Logistic Intermediary เชื่อมโยงระหว่างผู้ขายหรือผู้ผลิตกับลูกค้าผู้รับสินค้า โดยการจัดกระบวนการจัดส่งทั้งหมด เป็นหนึ่งในฟันเฟืองสำคัญของระบบ e-commerce ซึ่งทำให้การขายออนไลน์ประสบความสำเร็จ บริการหลักจัดส่งพัสดุด่วนทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศ ให้บริการเก็บเงินปลายทาง ซี โอ ดี จัดคลังสินค้าและจุดรับสินค้า Parcel Shop คุณลักษณะเฉพาะมีระบบติดตามสถานะสินค้าแบบ Real Time มีศูนย์กระจายสินค้าหลายแห่งทั่วประเทศ เชื่อมต่อกับแพลตฟอร์มออนไลน์ เช่น Lazada Shopee ความสำคัญในชีวิตประจำวัน ทำให้ผู้บริโภคสามารถสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ได้ถึงบ้าน ลดความยุ่งยากของผู้ผลิตหรือร้านค้าในการส่งสินค้าเอง สาม ตัวแทนขายประกันชีวิต นายหน้าหรือเอเจนต์ โบรกเกอร์ บทบาทในฐานะคนกลาง ตัวแทนขายประกันชีวิตทำหน้าที่เป็นนายหน้าหรือเป็นตัวแทนระหว่างบริษัทประกันภัย กับลูกค้า พวกเขาไม่ได้เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ประกัน แต่เป็นผู้ให้ข้อมูล แนะนำ และดำเนินการสมัครกรมธรรม์ให้กับลูกค้า ได้รับค่าคอมมิชชั่นจากยอดขายกรมธรรม์ หน้าที่สำคัญ อธิบายความคุ้มครอง เงื่อนไขและสิทธิประโยชน์ของแต่ละแผนประกัน วิเคราะห์ความต้องการของลูกค้าเพื่อเสนอแผนที่เหมาะสม อำนวยความสะดวกด้านเอกสาร การยื่นคำขอและติดตามผล คุณลักษณะเฉพาะ มักเป็นบุคคลหรือบริษัทที่ผ่านการอบรม และได้รับใบอนุญาตจากสำนักงานคปภสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย
ความสำคัญในชีวิตประจำวัน ช่วยให้ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงผลิตภัณฑ์ประกันได้ง่ายขึ้น ลดความซับซ้อนของการซื้อประกันที่มีเงื่อนไขหลากหลาย สี่. บริษัทโฆษณาออนไลน์ บริษัทบริการทางการตลาด Marketing Service Agency ตัวอย่างบริษัทโฆษณาออนไลน์ เช่น Gush Hood Rabbit's Tail บริษัทรับทำ Google Ad Facebook Ad เป็นต้น บทบาทในฐานะสถาบันคนกลาง บริษัทเหล่านี้เป็นบริษัทผู้ให้บริการทางการตลาด ซึ่งช่วยเชื่อมโยงแบรนด์หรือผู้ผลิตกับกลุ่มเป้าหมาย หรือลูกค้า พวกเขาไม่ได้ขายสินค้าโดยตรง แต่ทำหน้าที่ส่งเสริมการตลาดด้วยกลยุทธ์ต่างๆ เพื่อช่วยให้สินค้าขายได้มากขึ้น บริการหลักเช่น วางแผนกลยุทธ์การตลาดดิจิทัล ทำโฆษณาออนไลน์ผ่าน Google YouTube Facebook TikTok วิเคราะห์ข้อมูลและพฤติกรรมของผู้บริโภค บริหารอินฟลูเอนเซอร์ หรือจัดแคมเปญส่งเสริมการขาย คุณลักษณะเฉพาะ มีความรู้เฉพาะทางด้านการตลาดดิจิทัล ใช้เทคโนโลยีในการวัดผลและวิเคราะห์แคมเปญ ความสำคัญในชีวิตประจำวัน ช่วยให้ธุรกิจสามารถเข้าถึงลูกค้าได้ตรงกลุ่มและมีประสิทธิภาพ ทำให้ผู้บริโภคได้รับข้อมูลสินค้า และโปรโมชั่นผ่านสื่อออนไลน์ ที่ใช้งานประจำ เช่น Facebook YouTube